สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายประสงค์สุขุม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2560 สิริอายุ 87 ปี นายประสงค์สุขุม เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2473 เป็นบุตรของพระพิสารสุขุมหรือประสบสุขุม กับนางพิสารสุขุมหรือพระอบสุขุม สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา โดยเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทย รวมทั้งได้เป็นนายกสมาคมนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกาในปี 2489 หลังจากนั้นจึงกลับมารับราชการที่กระทรวงการคลัง ในตำแหน่งหัวหน้าคณะปฏิบัติการสมทบ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญสหรัฐอเมริกา ในโครงการปรับปรุงระบบการคลังการบัญชีของรัฐบาล ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่โดยลำดับ ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ คือเลขาธิการเร่งรัดพัฒนาชนบทกระทรวงมหาดไทย หลังจากนั้นได้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ สมัยรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม สมัยรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ผู้บรรยายพิเศษให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆ และดำรงตำแหน่งสำคัญในบริษัทหลายแห่ง อาทิ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน เป็นต้น ตลอดจนมีผลงานด้านการประพันธ์หนังสือด้วย ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับหม่อมราชวงศ์พยมศรี สกุลเดิมสวัสดิวัฒน์มีบุตรธิดา 4 คน ต่อจากนั้นเวลา 17:54 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2560 นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดคณะกรรมการบริหารบริษัทและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการฐานอากาศนำคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์และเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดงานสุขภาพจิตเดินวิ่งมินิมาราธอนซึมเศร้าเราคุยกันได้ วันนี้เวลา 5:10 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงพยาบาลศรีธัญญาจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดงานสุขภาพจิตเดินวิ่งมินิมาราธอนซึมเศร้าเราคุยกันได้ Depression Let's Talk Mini Marathon 2017 ซึ่งกรมสุขภาพจิตจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ความรู้สร้างทัศนคติเชิงบวกต่อโรคซึมเศร้าและปัญหาสุขภาพจิตสร้างการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายด้านสุขภาพจิตจัดหาทุนในการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อผู้ป่วยโรคจิตเวชโดยเป็นการดำเนินงานสนองแนวพระดำริด้านการส่งเสริมการออกกำลังกายในกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นนอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพกายแล้วยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตสามารถป้องกันโรคซึมเศร้าซึ่งประมาณการ4% ของประชากรโลกหรือมากกว่า300ล้านคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ในจำนวนนี้เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูงถึง20.4% สำหรับประเทศไทยพบผู้ป่วย2.5% หรือ 1.5 ล้านคนโดยกลุ่มวัยที่เป็นโรคเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูงกว่ากลุ่มอื่นคืออายุ 15-19 ปีโดยเฉพาะผู้หญิงมีอัตราเสี่ยงมากกว่าผู้ชายถึง 1.7 เท่ากิจกรรมนี้จึงร่วมรณรงค์ป้องกันตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนดและสร้างกระแสการออกกำลังกายให้เข้มแข็งทั้งในกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นสมาชิก To be Number One และประชาชนกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยสมาชิก To be Number One ผู้บริหารบุคลากรในสังกัดกรมสุขภาพจิตและประชาชนทั่วไปทั้งสิ้นกว่า 3,000 คน การแข่งขันแบ่งออกเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร ไม่จำกัดชายไม่จำกัดอายุชายหญิง ระยะทาง 10 กิโลเมตร อายุไม่เกิน 15 ปีชาย ระยะทาง 10 กิโลเมตร อายุไม่เกิน 16 ถึง 29 ปีชาย และระยะทาง 10 กิโลเมตร อายุ 60 ปีขึ้นไปชายหญิง เส้นทางเริ่มต้นและเข้าเส้นชัยที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงยกฉัตรพระประธานอุโบสถวัดประชุมคงคาจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 16:18 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังวัดประชุมคงคาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทรงยกฉัตรประดิษฐานเหนือเศียรพระพุทธศักยมุนีศรีประชุมคงคาพระประธานอุโบสถซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี 2497 มีพุทธลักษณะปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก1เมตร79เซนติเมตรสูง2เมตร59เซนติเมตรหล่อด้วยทองเหลืองได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามเมื่อปี 2553 ว่าพระพุทธศักยมุนีศรีประชุมคงคามีความหมายว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้มีเชื้อสายศักยวงศ์ทรงเป็นศรีสง่าแก่วัดประชุมคงคา วัดประชุมคงคาหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดโรงโป๊ะเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นเมื่อปี 2435 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา2ครั้ง ครั้งแรกไม่ปรากฏหลักฐาน ครั้งที่2ได้รับพระราชทานเมื่อปี 2499 นับเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามและมีสิ่งสำคัญอาทิเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุวิหารหลวงเตี่ยและพระพรหมที่ศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัด นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนาเปิดสอนธรรมะแก่พุทธศาสนิกชนทุกวันอาทิตย์ ปัจจุบันมีพระครูวิสุทธาจารย์เป็นเจ้าอาวาสและมีพระสงฆ์จำพรรษา 24 รูป ในการนี้ประทานถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปและทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จซึ่งได้ร่วมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลขออภัยค่ะซึ่งได้ร่วมถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลโดยได้ถวายเงินดังกล่าวแก่เจ้าอาวาสเพื่อนำไปบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะสำคัญของวัดต่อไป
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 29
เวลา 19:45 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังสนามกีฬาแห่งชาติ KL Sport City บูกิจจาริล ส่งนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยกว่า 400 คนร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 29 ซึ่งเป็นมหกรรมกีฬาของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มี 11 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย ติมอร์เลสเต เวียดนาม และเมียนมา โดยครั้งนี้มาเลเซียเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 6 ซึ่งได้จัดการแสดงภายใต้แนวคิด Rising Together สื่อความหมายถึงการร่วมแรงร่วมใจของภูมิภาคอาเซียน ทั้งนี้ขบวนพาเหรดของนักกีฬาไทยเดินเข้าสู่สนามเป็นชาติที่ 8 เรียงลำดับชาติสมาชิกตามตัวอักษรก่อนจะปิดท้ายด้วยประเทศมาเลเซียเจ้าภาพ โดยมีนายไครี จามารุดดิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเยาวชนและกีฬามาเลเซียเป็นประธานในพิธีและมีนักกีฬา 8 คนของประเทศมาเลเซียเป็นผู้วิ่งคบเพลิง การแข่งขันกีฬาซีเกมส์จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19-30 สิงหาคมนี้โดยมีการชิงชัยจำนวน 405 เหรียญทองจาก 38 ชนิดกีฬาซึ่งประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันครบทุกชนิดกีฬากว่า 1,200 คน เวลา 11:46 น.วันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังสนามทรีคิว Equestrian Center เมืองราวังรัฐสลังงอซึ่งเป็นสนามในการฝึกซ้อมม้าและจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้าทรงฝึกซ้อมขี่ม้าเป็นวันที่ 2โดยวันนี้เป็นการฝึกซ้อมทำแบบฝึกหัดที่จะทรงใช้แข่งขันในประเภททีมวันแรกในวันที่ 22 สิงหาคมนี้โดยใช้ Test Junior Individual Competition ทั้งนี้ทรงฝึกในรายละเอียดของท่าต่างๆ เช่น Extended Trot Half Pirouette ทำให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยการตัดสินแต่ละทีมจะนำคะแนนที่ดีที่สุดจาก 3 ใน 4 คนมาเฉลี่ยเป็นคะแนนของทีมเพื่อหาทีมที่ชนะ ส่วนประเภทบุคคลที่จะทำการแข่งขันในวันที่ 2 และ 3 จะนำคะแนนของนักกีฬาแต่ละคนของทุกชาติมาเรียงลำดับเพื่อหาผู้ชนะ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์จะทรงลงแข่งขันในประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซัสร่วมกับนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยอีก 3 คน ทั้งนี้ในประเภททีมและประเภทบุคคล โดยการแข่งขันขี่ม้าประเภทนี้มีนักกีฬาจาก 5 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ซึ่งในกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมาการแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้าประเทศอินโดนีเซียได้เหรียญทองในประเภททีมส่วนประเทศมาเลเซียได้เหรียญทองในประเภทบุคคล โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
โครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่เขตดุสิตเป็นวันที่ 3วันนี้ที่บริเวณกองบังคับการกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเป็นวันที่ 3 โดยได้ทำการขุดลอกคลองเพื่อเปิดทางระบายน้ำและปรับปรุงภูมิทัศน์ที่คลององครักษ์หรือคลองวัดน้อยนพคุณเนื่องจากคลองดังกล่าวมีสิ่งปฏิกูลขยะมูลฝอยทับถมเป็นเวลานานและยังมีดินเลนทำให้คลองตื้นเขินเมื่อเกิดฝนตกหนักจึงทำให้ระบายน้ำได้ช้าซึ่งทหารเล็ก ขออภัยค่ะซึ่งทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ข้าราชบริพารและข้าราชการในพระองค์พร้อมกำลังพลกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดุสิตสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครร่วมกับประชาชนจิตอาสาในโครงการได้ร่วมกันขุดลอกเพื่อนำดินเลนและสิ่งปฏิกูลออกระยะทาง 1,200 เมตรและปรับปรุงภูมิทัศน์พร้อมร่วมกันทำความสะอาดวัดน้อยนพคุณตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของประชาชน นอกจากนี้ยังสาธิตการทำน้ำหมักจุลินทรีย์จากเศษขยะและการทำ EM Ball เพื่อบำบัดน้ำเสีย กิจกรรมที่จัดต่อเนื่อง 3 วันในพื้นที่นี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะประชาชนที่เสียสละเวลาและระหว่างวันที่ 21-22 สิงหาคมนี้จะมีการจัดกิจกรรมที่เขตบางซื่อซึ่งประชาชนจิตอาสาในพื้นที่สามารถเข้าร่วมบำเพ็ญประโยชน์ได้ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณศศิชารัตนถาวร และดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ